มารู้กับเรื่องราว story เกี่ยวกับ 125 กันอีกดีกว่านะครับเผื่อใครยังไม่รู้และยังไม่ทราบนะครับสำหรับตัวเวฟ 125R นะครับ Special Edition นะสติกเกอร์เขาจะเขียนไว้แบบนี้นะครับตรงข้างรถของเขานะครับเป็นเวฟ 125R มีดิสเบรกหลังนะครับมีดิสเบรกหลังนะครับแล้วชุดสีก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขารุ่นนี้นะครับสีบังโคลนสีอกไก่ สีตรงสามเหลี่ยมบังแต่ก็จะแตกต่างสีออกไปคือเป็นสีขาวนะน้องชายนะ ทีเนี้ยเราเฮียจะมีลูกค้าจะมาเบิกชุดไฟนะครับเฮียจะมาบอกว่าเฮ้ยไอตัวเวฟ 125R ดิสหลังเนี่ยนะครับตัวพิเศษของมันเนี่ยมันเป็นรหัส KTM นะน้องชายจำไว้นะครับ KTM นะครับแล้วรหัสกล่องล่ะรหัสกล่องเนี่ยกล่องมันเนี่ยหน้าตาเหมือน125S เลยนะครับนะเหมือน 25S เลยเหมือนบังลมเลย แต่ข้างปลั๊กมันจะเขียนว่า KTM น้องชายมันจะเขียนว่า KTM KTM เนี่ยคือกล่องตัวดิสหลังจำไว้นะน้องชายไม่ใช่ KTM วิบาก หรือ KTM ของมอเตอร์ไซค์เมืองนอกนะไม่ใช่นะครับ KTM คือรหัสกล่องเวฟ 125R ตัวดิสหลัง แล้วตัวเวฟ 125R ตัวดิสหลังเนี่ยปลั๊กกล่องเนี่ยมันคล้ายๆปลั๊กกล่องโซนิกแต่มันไม่ใช่นะครับปลั๊กกล่องมันคล้ายๆเวฟ 125R ตัวธรรมดา แต่มันไม่ใช่สายไฟมันกลับกันคนละด้านนะครับถ้าน้องชายอยากจะใส่กล่องโซนิกน้องชายจะต้องกลับปลั๊กหรือถ้ากลับปลั๊กเป็นก็ต้องใช้ปลั๊กแปลงของเฮียนะครับปลั๊กแปลงเพื่อจะเอาไปแปลงเป็นกล่องโซนิกแล้วส่วนแผ่นชาร์จของมันรุ่นเนี้ยมันจะเป็นแผ่นชาร์จเหมือนตัว S นะครับแผ่นชาร์จเหมือนตัว S อยู่ใต้ U-Box นะครับนะน้องชายมันไม่เหมือนเวฟ 125R ที่แผ่นชาร์จมันจะไปอยู่ข้างโช้คข้างถังน้ำมันใช่ป่ะนะอ่ะรู้ไว้ซะนะครับ KTM รหัสของมันนะครับนะเป็นเวฟ 125R ตัวดิสหลังพิเศษไปละสวัสดี